มีความกังวลมากเลยเพราะว่าไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลยนะคะปัจจุบันอายุ11ปีนะคะโอ้โหเด็กมากเลยนะคะ
วาย
เขาบอกว่าแต่ว่าเขามีน้ำใสๆออกมาเต็มเลยค่ะไม่มีกลิ่นกำลังกลัวอยู่ว่าจะอันตรายหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่อันตรายนะฮะก็คือว่า ใน อายุ11ก็เริ่มที่จะมีเมนแล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือว่า ก็คือไอตัวไอรังไข่เนี่ยรังไข่เราเนี่ย มันเริ่มสร้างไข่ไข่เนี่ยเป็นตัวสร้างเอสโตรเจนนะฮอร์โมนในร่างกายผู้หญิงมี2ตัวมีเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนใช่ไหม ตัวเอสโตรเจนเนี่ย
ค่ะ
พอมันมีปริมาณที่สูงขึ้นเกินกว่า300พิโคกรัม per ml 300หน่วยพูดง่ายๆ300หน่วยต่อซีซีเนี่ย
ค่ะ
เกินกว่า 48 ชั่วโมงมันจะทำให้เกิดมูกใสๆแบบไข่ตกอ่ะ
อืม
มันจะออกมาเหมือนกับเราโอ้ยมีน้ำใสๆออกมาเรื่อยๆแล้วแสดงว่าไข่มันจะตก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปกังวลหรอกนะฮะสักพักหนึ่งพอไข่ตกแล้วพอเราไม่ท้องใช่ไหมฮะเราก็จะ มีเมน หลังจากไข่ตก14วันอันนี้เป็นหลักการ นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่น้ำใสๆออกมานั้นนะอันนั้นเป็นจากการที่ เรามีเขาเรียกว่ามีฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยสูง เป็นเวลาที่ยาวนานคือไข่มันจะตกอะพูดง่ายๆแล้วกัน
ค่ะ
แล้วมันจึงมีมูกใสๆออกมา
อันนี้ไม่อันตรายเป็นปกตินะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลนะ เป็นปกติ ครับ